สวัสดีค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับฟ้าขายรถมือสองนะ วันนี้ฟ้ายังอยู่ที่โรง3นะ เป็นโรงเก็บรถที่เข้ามาใหม่นั่นเอง วันนี้อีกเช่นเคยฟ้ามีรถสวยๆมา spoil ให้ได้ดูกันอีกแล้วนะ กับน้อง Toyota Cross นะคะ ไฮบริดคันนี้นะคะ เป็นรถเชื้อเพลิงเบนซินไฟฟ้านะคะ สาวกไฮบริดห้ามพลาดเลยนะ กับน้องคันนี้นะคะ เลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นกิโลเท่านั้นนะ รถปี 20.21 นะคะ สนใจรีบมาจับ มาจองนะ ติดต่อหาฟ้าด่วนๆเลยนะ ที่เพชรยนต์ของเรานะคะ บอกไว้ก่อนเลยมีรถให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ รถคุณภาพคัดเกรด A ให้ทุกคันไม่ผ่านการกรอไมล์อย่างเด็ดขาดนะคะ รถทุกคันนะคะ ไม่ผ่านการจมน้ำนะ ไม่ผ่านประสบอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะ คุณพี่ซื้อไปแล้วเจอนะ ถ้าคุณพี่ซื้อไปแล้วเจอนะว่าเคยประสบอุบัติเหตุมานะ คุณพี่เอารถมาคืนฟ้านะ แล้วฟ้าจะคืนเงินให้เต็มจำนวนเลยนะ คืนเงินให้เต็มจำนวนเลยนะคะ ซื้อไปนะคะ มีวารันตีหลังการซื้อขาย 30 วันนะ แถมประกันเครื่องเกียร์อีก 247 รายการนาน 1 ปีเลยทีเดียวนะ คุณพี่จ๋าติดต่อมาหาฟ้าได้เลยนะคะ หรือสะดวกมาหาฟ้าได้นะ ที่มีนบุรีซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะ ติดกับใกล้ๆกับโรงพยาบาลเสรีรักษ์สินแพทย์นะคะ สินแพทย์เสรีรักษ์นะคะ คุณพี่จ๋า สนใจมาจับมาจองกันได้นะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวฟ้าจะพามาดูรายละเอียดของรถตัวน้องคันนี้เลยนะ นี่คุณพี่จ๋ารถไฮบริดคันนี้นะคะดูแบบว่าดูสวยดูหล่อมากๆเลยนะ นี่สวยงามเลยนะ แบบว่าไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยต่างๆนานานะคะ สวยงามนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ โอ้โห สวยงามมากเลยนะคะ ดูหล่อดู smart มากๆเลยน้องคันนี้นะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบนี้เลย ดูแบบ ดูหล่อมากเลยนะ น้องคันนี้นะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เซ็นเซอร์รอบคันแบบระบบความปลอดภัยของคันนี้นะคะ ครบครันเลยทีเดียวนะคะ ได้ไปใช้งานคุ้มๆอย่างแน่นอนนะคะ เลขไมล์นะคะ หลักหมื่นเท่านั้นนะ ปี 20.21 นะคุณพี่จ๋ามาดูในส่วนของล้อคันนี้ละล้อกันนะคะ จะเป็นปี ล้อแม็กนะคะ จะเป็นปี 20 นะ คันนี้นะ ปี 20 สัปดาห์ที่ 31 นะ โอ้ยังดูสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะ เอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะ แล้วก็นะ รอบคันของเขานะ ไม่มีรอยบุบรอยช้ำรอยลักยงรอยลักยิ้มต่างๆ นานานะคะ ไม่มีให้เห็นเลยนะคะ สภาพเดิมของโรงงานทุกชิ้นทุกส่วนเลยนะ สวยงามเลยนะคะ ยางจะได้ของยางมิชลินนะคะ นี่ยางมิชลินนะ สวยงามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในตัวรถกันเลยนะนิดนึงนะคะ กระจกรอบคันของเขานะคะ เป็นกระจกเดิมของโรงงานอย่างแน่นอนนะ ไม่มีการสลับปรับเปลี่ยนใดๆอย่างแน่นอน ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันเลยนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในตัวรถกันเลยนะคะ นี่โอ้โหเปิดมาปุ๊บแบบแจ่มๆว้าวๆแบบนี้เลยนะสวยงามเลยนะเดี๋ยวเรามาดูส่วนของด้านในกันเลยนะเบาะของเขานะคะฝั่งคนขับจะมาในรูปแบบของปรับไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะสะดวกสบายมากๆเลยนะ นี่สะดวกสบายมากเลยนะ สวยงามเลยนะ แล้วก็กระจกไฟเลี้ยวนะคะมาในรูปแบบของไฟฟ้าแล้วนะคะน้องคันนี้ ขออนุญาตนั่งให้ดูนะคะ โหนั่งสบายมากๆเลยนะคะน้องคันนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับนิดนึงนะคะขออนุญาตปรับนะคะ นี่สบายมากๆเลยนะคะคุณพี่น้องคันนี้สบายมากๆเลยนะคะเป็นเบาะหนังนะคะ สีสวยมากดูแบบเป็นผู้ดีมากๆเลยนะคะน้องคันนี้นะเบาะหนังนะคะจะได้แบบว่าสีแบบ เขาเรียกสีอะไรนะสีแบบสีมะเหมี่ยวอะคุณพี่สวยงามมากเลยนะคะเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายเลยนะมาดูในส่วนของด้านหลังตัวรถกันเลยนะคะด้านหลังนะคะเช่นเดียวกันจะมาในรูปแบบของเบาะหนังนะคะ สีแบบเงาเงาแบบนี้เลยเบาะตึงๆหนังตึงๆนะคะเดิมๆของโรงงานทุกชิ้นทุกส่วนนะคะแล้วก็บนเพดานของเขานะคะไม่มีแบบว่ารอยยนรอยยันต่างๆนานานะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับซันรูฟนะคะสวยงามเลยนะ นี่มีซันรูฟมาให้นะคะดูดาวดูอะไรอยากจะดูอยากจะแวะอะไรอยากจะดูนะคะคุณพี่เปิดได้เลยนะคะสะดวกสบายมากเลยกับน้องคันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้ดูเลยนะคะจะเปิดแฟลชนิดนึงนะคะคุณพี่เพราะว่ามันมืดหน่อยนะคะขออนุญาตเปิดแฟลชนะคะคุณพี่จ๋าขออนุญาตนะคะสตาร์ทให้ดูนะคะ นี่เลยเสียงคือเบามากเลยนะคะเป็นรุ่นไฮบริดนะคะเสียงเบามากนะคะแล้วก็หน้าจอขนาดประมาณ7นิ้วนะคะปรับเปลี่ยนภาษาได้ด้วยนะคะปุ่ม เป็นแบบระบบสัมผัสนะคะแล้วก็คันนี้นะคะเซ็นเซอร์มีมาให้ครบครันเลยนะคะบอกเลยว่าแบบระบบความปลอดภัยของเขานะคะครบเลยนะกับน้องคันนี้นะคะ นี่คือสตาร์ทแล้วนะคุณพี่คือแบบว่าเสียงเบามากนะคะน้องคันนี้นะคะสวยงามนะคะคุณพี่โดยรวมนะคะสภาพโอเคมากๆเลยสำหรับน้องคันนี้นะคะคุณพี่สวยงามเลยนะนี่ ซันรูฟของเขาสวยงามนะคะโดยรวมโอเคมากๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะ มาในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะคะนี่สภาพยังดูแบบใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะห้องเครื่องนะคะแห้งสนิทนะคะน้ำมันไม่มีไหลเยิ้มไม่มีไหลเยิ้มไม่มีรั่วซึมไม่มีการแบบว่า ไหลเยิ้มให้เห็นเลยนะคะไม่มีรั่วซึมออกมาให้เห็นเลยนะคะแห้งสนิทแบบนี้เลยนะคะสภาพเดิมของโรงงานทุกชิ้นเลยนะสภาพเดิมของโรงงานทุกชิ้นเลยนะ จุดแต้มสีเดิมยังอยู่ครบของโรงงานเลยนะจุดแต้มสียังอยู่เดิมๆของโรงงานเช่นกันนะคะน้องคันนี้นะคะเดิมๆเลยนะคะแบตนะคะใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะยาวๆเลยนะคะคุณพี่จ๋านี่จุดแต้มสียังอยู่เดิมของโรงงานนะคะน้องคันนี้ น็อตเดิมไม่มีการขยับนะน็อตเดิมไม่มีการขยับไม่มีรอยประจงรอยประแจให้เห็นนะคะ เดิมๆของโรงงานนะคะ แผ่นกันความร้อนของเขานะคะ ก็เช่นกันนะคะ ยังอยู่ครบเลยยังดูแบบว่ายังดูใหม่ดูสวยเลยนะคะ ไม่มีรอยขาดรอยหลุดลุ่ยออกมาให้เห็นเลยนะคะ สภาพเดิมของโรงงานทุกชิ้นทุกส่วนเลยนะคุณพี่จ๋าสนใจรีบมาจับมาจองรีบติดต่อหาฟ้าด่วนๆเลยนะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจรีบโทรหาฟ้าด่วนๆเลยที่เบอร์ 0806100496 หรือคุณพี่สะดวกมาหาฟ้าได้ที่ร้านนะคะ ตั้งอยู่ที่มีนบุรีซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ รุ่นนี้นะคะมีอยู่คันเดียวนะคะ อีกคันหนึ่งนะคะ จองไปแล้วนะคะ เตรียมปล่อยเลยนะ คุณพี่จ๋าสนใจรีบติดต่อหาฟ้าด่วนๆเลยนะคะ สุดท้ายนี้หากฟ้าพูดผิดประการใดหรือให้ข้อมูลไม่ตรงนะคะ คุณพี่ฟ้าขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ฟ้าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ